สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ นี่ก็คือ เครื่องวัดแสงนะครับ ตัววัดแสงยี่ห้อ Sekonic นะครับ รุ่น แอล หนึ่งแปดแปด นะครับ รุ่นนี้ใช้ถ่านนะฮะใช้ถ่านตรงนี้นะครับ นะฮะ ถ่านเป็นถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะฮะใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ หนึ่งก้อน นะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบก็ มาดูนะฮะดูจากเริ่มจากช่องนี้นะฮะช่องนี้คือ เอ เอส เอ ก็คือ อตัวเลขของ ไอ เอส โอ นั่นเองนะครับ วิธีปรับก็หมุนตรงนี้ฮะ หมุนตรงนี้ตรงเดือยตรงนี้นะฮะ หมุนไปนะครับเราใช้ใส่ฟิล์มเท่าไหร่เราก็ปรับตามนั้นนะครับ สมมุติเราใส่ฟิล์มสองร้อยอ่ะเราใส่ฟิล์มสี่ร้อยแล้วก็ปรับไปที่เลขสี่ร้อยนะครับนี่ครับ ซึ่งวิธีการทำงานของตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับวัดแสงนะครับเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับแสงนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เราจะส่องไปที่ จุดที่เราจะถ่ายวิวที่เราจะถ่ายนะครับ สมมุติเราจะถ่ายไปด้านหน้าด้านโน้นนะครับ เราก็กด ส่องไปแล้วก็กดตรงนี้ครับ กดกดเสร็จนะฮะ หมุนวงแหวน หมุนเข็มสีเขียวนี้ให้มาตรงกับเข็มสีแดงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะฮะ ทีนี้เรามาดูค่า ค่าตัวเลขนะฮะ แถว แถวนี้ที่เขียนว่า F ทับ นี่ก็คือ F stop F stop นะฮะ F stop เราปรับ F stop ตามหน้าเลนส์นะฮะ ก็คือ เลนส์เรามีขนาด F stop เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะฮะ นี่มีตั้งแต่หนึ่งถึงหกสิบสี่เลยนะครับ ส่วนสีดำด้านนอกนี้นะฮะ สีดำขอบด้านนอกนี้ก็เป็น Speed Shutter นะฮะ Speed Shutter ก็ตัวนี้มี Speed Shutter ตั้งแต่ สองพัน นะฮะ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ จนมาถึง แปด วินะฮะ แปด วินะครับ เราวัดแสง สมมติเราวัดแสงแล้วก็หมุนหมุนเข็มสีเขียวให้ตรงกับเข็มสีแดงนะครับ ตัวนี้นะเราเปิดรูรับแสงที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เราก็ใช้ Speed Shutter สองร้อยห้าสิบ เราเปิดหน้าเลนส์ที่สี่ เราก็ใช้ Speed Shutter ที่ สามสิบ นะครับ ปรับหน้าเลนส์ไปอยู่ ปรับ Speed Shutter ไปที่ สามสิบ นะครับ ก็คำนวณตามนี้นะฮะ นะฮะ คำนวณตามนี้ เปิดหน้าเลนส์เท่าไหร่ ก็มาดูว่าตัวเลขหน้าเลนส์เรามันตรงกับ สีดำข้างบนนี้ Speed Shutter เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผม test แล้วนะครับ ผม test จาก กล้องดิจิตอลไปแล้วนะครับ ปรับตามค่าตัวนี้ ค่อนข้างจะตรงนะฮะ มีมีมีอาจจะมีอ่า over under อยู่นิดหน่อยนะฮะ ไม่ถึงไม่ถึงครึ่ง stop นะครับ ไม่ถึงครึ่ง stop นะฮะ สภาพค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ สภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือผมว่าเครื่องวัดแสงพวกนี้จำเป็นนะฮะสำหรับคนที่เล่นกล้องฟิล์ม เพราะว่า กล้องของเรานั้นมันมีอายุการทำงานยาวนานนะครับ อายุของกล้องนั้นมันแก่แล้วพูดง่ายๆนะครับ บางที การวัดแสงของกล้องมันอาจจะเพี้ยนนะครับ มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เราก็หาเครื่องวัดแสงหรือ ตัววัดแสงที่มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หน่อยนะครับ มาใช้ แล้วก็ พวกนี้มันเบา มันเล็กใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงได้นะครับ ก็ มารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ นี่ก็คือ Sekonic L หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สินค้าที่ญี่ปุ่นนั้นหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ